เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะผม วันนี้สำหรับไลน์นี้อยู่กับผมพี SiL Biker Shop นะครับผมแล้วก็
คิม SiL Biker Shop ครับ
เช่นเดิม เรามาไลฟ์แบบนี้แสดงว่าเราต้องมีรถเข้าใหม่
ถูกต้องแล้วครับ
คันนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จัดทรงมายังสวยเลยนะท่านผู้ชมนะ Sportster Iron แปดแปดสาม ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้นะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆของทางร้าน SiL Biker Shop เลยนะครับผม นี่ครับ สเปค ห้า เอช ดี ด้วยครับผม ตัวนี้เป็น inter spec นะผมเป็นตัวประกอบนอกนะท่านผู้ชมนะ ดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด รถปี สิบเจ็ด ประกอบนอก เลขไมล์หมื่นกว่า ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะ
ไม่เยอะพี่
ไม่เยอะไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะ ชุดสีตัวนี้นะผมเป็นสีหายากมากๆเลยนะครับผม สีตัวนี้จะเรียกว่าสี Charcoal Denim เป็นสีหายากมาก บอกเลยว่าแปดแปดสามส่วนมากเราเห็นสีอะไรบ่อยดำด้านนะ
ดำ
บ่อยๆ
ดำด้าน
อ่าแต่ตัวนี้นะท่านผู้ชมนะ สีสวยมากเห็นไหม คือมันเป็นเทาแบบควันบุหรี่ตัดสีดำเนี่ยนะ
อืม
มันทำให้รถแบบพอมองปุ๊บเฮ้ยมันต้องหันกลับมามองอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันสวย อ่า
อ๋อ
นะท่านผู้ชมนะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งห้าสิบสองท่านเนี่ยนะผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะผมวันนี้เราอยู่กับ เจ้าตัว Sportster Iron แปดแปดสาม ปี สองพันสิบเจ็ด นะผมคันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เช่นเดิมสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม นี่สภาพสวยๆกันเลยนะท่านผู้ชมนะครับผม ใครที่กำลังตามหารถคันแรกนะผมหรือว่า อ่าเพิ่งอยากเข้าวงการฮาร์เลย์อยากหารถเริ่มต้นขี่นะครับผมรุ่นนี้บอกเลยว่าเหมาะสมมากๆนะผม หรือคุณสาวๆที่กำลังดูอยู่มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะสาวๆคนไหนนะครับผม
อืม
อยากขี่ฮาร์เลย์นะนี่ตัวนี้ขี่ง่ายแน่นอนนะครับผมราคาไม่แรงด้วยนะครับเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นอยาก ลองขี่ฮาร์เลย์มากๆนะสำหรับตัวนี้นะครับผม ขนาดเครื่องยนต์ของแปดแปดสามนะครับผมก็คือจะเป็นขนาด แปดร้อยแปดสิบสาม ซีซีนะครับผมแล้วก็ชุดพักเท้าจะเป็นแบบ Middle Control ทำให้การควบคุมรถคนที่รูปร่างไม่สูงก็สามารถขี่ได้ง่ายๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะ อ่า อันนี้เราบอกเบื้องต้นนะครับผมสำหรับเจ้าตัวแปดแปดสามคันนี้นะครับผมก็คือหนึ่งคือเป็นตัวประกอบนอกนะครับผมสเปค ห้า เอช ดี นะ เดี๋ยวไปดูของแต่งกันเลย ด้านหน้าตัวนี้นะผมก็คือจะมีเป็นตัวตะแกรงครอบไฟหน้านะท่านผู้ชมนะเห็นไหม พอใส่ตะแกรงครอบไฟหน้าแล้วก็รถจัดทรงแบบนี้ทำให้เป็นไงดูดุดันขึ้นมา
ดุดัน
อ่านะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะผมจะเป็นกรองอากาศจาก Figure Machine นะผมแล้วก็ตัวท่อตัวนี้จะเป็นท่อสูตร SiL Biker Shop เสียงก็หึ่มกันเลยทีเดียวนะผมว่าต้นไหลที่สตาร์ทให้ฟังนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ด้านหน้าตัวนี้ยังมีเป็นตัวครอบเพลาล้อหน้าแต่งนะครับผม อ่านะครับนี่เบาะอันนี้ก็เป็นเบาะแต่งตัว Iron พันสองมานะ
อืม
นั่งสบายมากๆนะท่านผู้ชมนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าพอจัดทรงปุ๊บเห็นไหมรถคันนี้คือดูมีความแบบเป็นนักเลงอเมริกาขึ้นมาทันทีเลย
อ่า
อ่านะท่านผู้ชมของแต่งกันไม่หมดแค่นี้แน่นอนนะท่านผู้ชมนะไปดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะครับผม ก็จะมีเป็นตัวยกถังย้ายคอยนะครับผมแล้วก็จะมีสายหัวเทียนแต่งมาแล้วนะครับ นี่อย่างที่บอกว่าคันนี้จัดทรงมาเท่มากท่านผู้ชมนะ คือตัว Iron พันสองปีสิบเจ็ดเนี่ยเห็นไหม นี่เขาบอกว่าโลโก้ตัวนี้เป็นโลโก้ที่คลาสสิกมากๆสำหรับตัว Iron พันสองคือเป็นเป็นตัวนิยมเลยดีกว่า ว่าได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะผมเลขไมล์แค่อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเท่านั้นนะผมไมล์แท้นะครับ อ่าสภาพคือกิบๆของแต่งก็มาครบๆคันๆไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าใครที่เริ่มต้นจากลองขี่นะผมก็คือซื้อคันนี้ไปก็ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะผมขี่ไปเลยนะครับใช้ยาวๆนะปีหน้าเลิกผลิตไหมไม่รู้แต่ถ้าเลิกผลิตมาเนี่ยบอกเลยว่า Sportster ที่เป็นเครื่องยนต์ Evolution Block Evolution เนี่ยผมบอกเลยว่า ขึ้นแท่นโมเดล rare item หายากคลาสสิกแน่นอน นะท่านผู้ชมนะ ฝากคันนี้ไว้นะผม Harley-Davidson Sportster Iron แปดแปดสาม ปี สองพันสิบเจ็ด นะผมราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ร้าน SiL Biker Shop นครปฐมได้เลยนะครับผม แล้วก็ก่อนจะจากกันไปใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะผมอย่าลืมฝากกดติดตามให้กันด้วยนะผมทั้งใน YouTube Channel SiL Biker Shop แล้วก็ทาง Facebook Fanpage SiL Biker Shop เลยนะผมเวลาเรามีรถคันใหม่ๆเข้ามาแบบนี้นะผมสวยๆเด็ดๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันนะผมสำหรับรายนี้ผมพี SiL Biker Shop แล้วก็
ชิมจะก็ชอบครับ
อ่ะก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ